การสอนลูกให้มีมารยาท 1 2 3 4 5
เรากำลังพูดเรื่องมารยาทอยู่ แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งกระโดดอยู่อย่างมีมารยาทมากๆ
คืออยากให้เขาอะรู้จักการเคารพนบนอบติดตัวไปตั้งแต่เด็ก
อันแรกเลยคือมารยาท
อืม
ที่พ่อแม่จะต้อง concern และสั่งสอนพ่อแม่หลายๆคนสอนไม่เป็น มารยาทจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นโดยเฉพาะสังคมไทยมารยาทไม่ใช่แค่เรื่องการไหว้การอยู่ร่วมกับคนอื่นกาลเทศะการเคารพการนอบน้อมการถ่อมตัว
อืม อืม
picture แรกที่เห็นมันคือ first impression
อ่าฮะ
มันคือความประทับใจที่มันมีต่อกันและกันน่ะ
ไปเจอบทความวันนี้ผมเจอ แล้วผมก็ลังเลอยู่เหมือนกันว่า
บทความว่าไงอ่ะ
อย่าบังคับให้ลูกไหว้
บทอย่าบังคับให้ลูกไหว้ใคร ให้เขาไหว้โดยที่เขารู้สึกอยากไหว้เอง
โอ้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
วันนี้อัยู่กับ
บ
ะ
คุณพุฒคุณจุ๋ยประเด็นหนึ่งเลยที่พี่รู้สึกสนใจมากสำหรับบ้านเราก็คือการสอนลูกให้มีมารยาท
อืม
สิ่งนี้เรารู้สึกได้เลยว่าตั้งแต่เจอพีเจคือความโดดเด่นของน้องเลยแล้วก็จริงๆแล้วมารยาทเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องเริ่มที่บ้านไม่ใช่ปล่อยให้ไปเกิดที่โรงเรียน
อืม อืม ค่ะ
นั่นหมายความว่าพ่อแม่ต้อง concern ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนั้นพี่อยากจะถามก่อนเลยว่าเราทำไมถึงเน้นเรื่องมารยาทกับลูก
มีมารยาท เรากำลังพูดเรื่องมารยาทอยู่ แล้วก็มีเด็กคนหนึ่งกระโดดอยู่อย่างมีมารยาทมากๆ กระโดดโดยไม่ส่งเสียง
ทำไมถึง concern เรื่องนี้เพราะพี่สังเกตเลยว่าพีเจจะสวัสดีคนง่ายมาก แล้วสวยมาก
คืออันดับแรกเลยต้องบอกก่อนว่าเราเป็น culture ไทยอยู่แล้วเรามีวัฒนธรรมไทยคือการไหว้การทักทายด้วยการไหว้สวัสดีเคารพผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะในเมื่อเราอยู่ในวัฒนธรรมไทยอ่ะเราก็ต้องได้ตรงเนี้ยติดตัวมา
ค่ะ
แล้วจุ๋ยรู้สึกว่ามันจะเป็นผลดีกับเขาในอนาคตใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็เมตตาและเราอยู่กับสังคมคุณหมู่มากลูกเราไม่ได้เป็นที่รักของทุกคนดังนั้นอ่ะเราก็ต้องแบบเหมือนดูแลลูกให้เหมือนเข้ากับคนอื่นได้ง่ายและมีมารยาทกับทุกคน
เพื่อ มีเป้าหมายไหม
เป้าหมายของจุ๋ยคืออะไรจุ๋ยอยากให้พีเจเป็นคนที่คนแบบเอ็นดูรักและเมตตา
คือการที่ลูกเราเป็นคนที่คนอื่นจะรักอ่ะลูกเราต้องรักง่ายไง
อ่า
เห็นลูกเราเราต้องรักได้ง่ายถูกไหม
อ่าฮะ
ซึ่งการรักง่ายในสังคมไทยอันแรกเลยคือมารยาท
อืม
ที่พ่อแม่จะต้อง concern และสั่งสอน เพราะถ้าไม่สอนไม่สั่งไม่ฝึกเขาก็ไม่รู้สึกว่าเขาต้องทำแล้ว
ครับ
อืม
ถ้าถามว่าเด็กควรจะไหว้ตั้งแต่เมื่อไหร่คือที่จุ๋ยบอกถูกต้องเลย เมื่อไหร่ก็ตาม
ตั้งแต่เขาเอามือประกบได้
ที่เขาใช่ที่เขาเอามือประกบได้ตอนนี้เพโจก็ทำได้
อืม
ที่แบบ เอามือมาประกบแล้วเราบอกสวัสดีเราจับแล้วก็ทำเลย
ค่ะ
ให้เขารู้ว่าเจอใครจับมือทำแต่ว่าปัญหาของพ่อแม่หลายๆคนอะสอนไม่เป็น
อ่าฮะ
พอสอนไม่เป็นก็รอให้ลูกทำเอง
อืมอืม
อืม
แล้วพอให้ลูกทำเองพอถึงจุดรออะค่ะมันจะรอไปได้เรื่อยๆเนาะพอ 8-9 ขวบต้องเข้าสังคมแล้วลูกไม่ทำก็ทะเลาะกับลูก
อืม
แต่ตอนนั้นที่ผ่านมาคุณไม่สอนไง
อืม
อ่า
คือหนูมีสองวิธีที่หนูทำคือสมมติว่าเจอพี่เกลหรือว่าเจอใครก็แล้วแต่เราก็สวัสดีค่ะคุณตาคุณยายมีคุณตาคุณยายวิ่งหน้าบ้าน
เราทำให้เห็น
แล้วมือเขาก็จะขึ้นมาเองตามคำพูดคำว่าสวัสดีของเรา
เราก็คือด้วยความที่ nature เราอ่ะเป็นคนที่สวัสดี
ต้องไหว้คนอื่นอยู่
สวัสดี
จะอายุเยอะกว่าหรือจะอายุน้อยกว่าเราสวัสดีครับอะไรเงี้ยเป็นปกติอยู่แล้ว
แล้ว บางทีคนที่อายุน้อยกว่าคือเราจะได้ชิงดูอ่อนวัยกว่า <laughs> ก็คือเราจะสวัสดีเป็นตลอด
เป็นธรรมชาติ
สมมุติว่ามีคนมาขอถ่ายรูปเราก็สวัสดีเพราะว่ารู้สึกขอบคุณที่เขาอะให้ความสนใจเราอันนี้คือเป็น nature ของเราสองคนว่าขอบคุณนะคะอะไรเงี้ยที่มาแบบรู้จักเรา
ซึ่งมันเป็นความน่ารักนะมันทำให้คนอื่นรักเราได้ง่ายอ่ะมันไม่ต้องมีคำถามว่าเราน่ารักตรงไหนอ่ะ
ค่ะ อืม อือหือ
แต่ถ้า picture แรกที่เห็นมันคือ first impression
อ่าฮะ
มันคือความประทับใจที่มันมีต่อกันและกันน่ะพี่ก็เลยมองว่าไหว้นี่คืออันแรกที่ลูกควรทำได้
ค่ะ อ่า
แล้วก็ควรไหว้ทุกคน
อืม
อ่า
ที่อายุมากกว่าต่อให้เป็นแม่บ้านรปภ.ใครก็ตามที่อายุมากกว่าลูกลูกต้องไหว้ไม่ได้หลายคนเนี่ยที่พี่เห็นก็คือลงมาปุ๊บเจอรปภ.ไม่ไหว้
อ่าฮะ อ่า
จะไหว้เฉพาะผู้ใหญ่เท่านั้นที่เป็นผู้ใหญ่ที่มีส่งอำนาจอ่ะ
อืม
อ่า
พี่ก็มองว่าจริงๆแล้วในระดับของแม่บ้านรปภ.อ่ะ ใครก็ตามที่คอนแทคใกล้ตัวลูกและอายุมากกว่ามันคือความอาวุโสเนาะ
อืม อือฮึ
ถ้าลูกให้เกียรติคนเหล่านี้คนเหล่านี้จะดูแลลูกเราอย่างดีเขาหลุดออกไปใครเห็นก่อนรปภ.
อือฮึ อืม
ใครจะช่วยลูกเราได้ก็รปภ.นั่นแหละคนที่จะช่วยลูกเราได้นั้นมารยาทจึงเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นโดยเฉพาะสังคมไทย
อืม อืม
แล้วหลายๆบ้านนะคะไม่สอนเลย
อืม
มารยาทไม่ใช่แค่เรื่องการไหว้ การอยู่ร่วมกับคนอื่น
อืม
กาลเทศะการเคารพการนอบน้อมการถ่อมตัว
อืม อือฮึ
การอยู่ร่วมแบบมี การใช้พื้นที่ร่วมกันการไม่ส่งเสียงดังการไม่ตะโกนข้ามหัว ไปทุกที่เลย
อันเนี้ยหนูสอนหมดเพราะว่าหนูอาจจะต้อง concern เป็นพิเศษเพราะเราสองคนอยู่ในที่สว่างหรือว่าเป็นคนของประชาชนหรือที่สาธารณะรู้จักเรา
ค่ะ
ดังนั้นอ่ะเวลาไปที่สาธารณะอ่ะจุ๋ยจะมีใส่ให้ลูกเสมอว่าอันนี้เราอยู่ในที่สาธารณะเราใช้พื้นที่นี้ร่วมกับทุกคนนะลูก หนูเสียงดังไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็จะรู้แล้วว่าเนี่ยไปห้างร้านอาหารเขาจะต้องแบบ
อันนี้ถูกต้องเวลาเราเอาลูกออกไปปุ๊บเราต้องบอกเลยขอบเขตของเขาอยู่ตรงไหนลูกนั่งได้บนเก้าอี้นี้นะถ้าลูกจะเดินลูกเดินได้แค่นี้นะแอเรียของเราคือสี่เหลี่ยมตรงนี้นะขอบเขตเสียงขอบเขตของเสียงลูกส่งเสียงได้แค่ไหนถ้าลูกเสียงดังเราบอกลดเสียงอีกลดเสียงอีกตรงนี้โอเคครับลูกส่งเสียงได้แบบนี้นะ
เสียงเบา อ่า อ่าฮะ ค่ะ อือฮึ อืม
อืม
เพราะไม่งั้นลูกเราจะเป็น toxic ของคนอื่น
อืม
อืม
เขาต้องเรียนรู้ที่จะใช้พื้นที่ในสังคมร่วมกับผู้อื่นด้วยแล้วที่สังเกตเลย generation เขาอะพ่อแม่ไม่ค่อยสอนละ แล้วตัวพ่อแม่เองก็ไม่มีขอบเขตเหมือนกันพี่
อืม
อืม
เห็นการตะโกนคุยกันการหัวเราะเสียงดังในที่สาธารณะ
อืม
การปล่อยให้เด็กวิ่งในร้านอาหารการไม่ขอบเขตให้เด็กทำให้เด็กได้รับอิสระแบบไร้ขอบเขต
อือฮึ
แล้วมันก็จะทำให้เด็กไม่มีมารยาทในที่สุด
เขาจะรู้สึกเปิดขึ้น
พี่อะ ให้ความตั้งใจกับการไหว้เสมอเลยเวลาไปที่ต่างๆเพราะพี่รู้สึกว่านี่คือช็อตแรกที่เราเจอกัน
อือฮึ อืม
อืม
มันคือการทักทายอะใน
อา
ค่ะ
สังคมไทยอะ picture แรกที่เราจะสื่อสารกันอะในการไหว้อันนี้มันจะทำให้ทั้งได้โอกาสและเสียโอกาส
ครับ อืม
อืม
การทักทายแรก
อืม
ๆอา
คนเรามักจะตัดสินกันแค่15วินาทีแรกที่เจอ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าลูกเรามีจุดนี้ พี่ว่ามันโอเคมากเลยเพราะว่าบางบ้านต้องทะเลาะนะ
อืม อืม
บางบ้านทะเลาะมากเรื่องการไหว้แล้วก็ประเด็นสังคมอีกอันนึงที่จะเกิดก็คือการที่พ่อแม่ผลักภาระไปให้โรงเรียนการสอนมารยาทต่างๆที่
ค่ะ เข้าใจเลย อืม
อือฮึ
เราอยากได้เช่นการนั่งกินข้าวอยู่กับที่การไม่คุยระหว่างเคี้ยวอาหารการมีมารยาทในการใช้ทรัพยากรร่วมการไม่ส่งเสียงดังคิดว่าไปโรงเรียนแล้วครูจะสอนแต่เราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าโรงเรียนเขารับภาระค่อนข้างหนักเขาสอนได้ในระดับหนึ่งนะ
อือฮึ จะได้ อือฮึ โอ้ เราเห็นคุณครูทำหน้าที่สอนเด็กอนุบาลเนี่ยจะรู้สึกว่า ฮ่าเหนื่อยจังเลยเหนื่อยแทน
พลังเด็กเยอะมากเลย
โอ้โหย
วันหนึ่งที่พี่อยู่กับเคสอะค่ะชั่วโมงหนึ่งพี่มีเด็ก10คนอะ
อ่า
โอ้โหพลังงานเขาคือสุดอะ
ใช่
แล้วไอ้10คนเนี้ยเราต้อง attend เขาแบบตัวต่อตัว
แล้วแต่ละคนมันไม่เท่ากันอ่ะ
ใช
มัน่คือดึงพลังเลยนะ
ใช่ค่ะ
ครูที่โรงเรียนป่วยไปแล้วสองคน <laughs> สงสารเอ็นดู
active มากคือพลังเขาเยอะแล้วเราต้องมองเขาอย่างละเอียดเพราะนั้นพี่ก็สนับสนุนพ่อแม่ว่ามันต้องเกิดขึ้นที่บ้าน
อืม
ครับ ผมว่าตอนนี้คือพ่อแม่มือใหม่ก็จะมีเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นที่ถามครูเกลว่าตอนนี้ผมว่าอาจจะมีหลายๆหลายๆบ้านที่ เจอทางแยกเช่นไปเจอบทความเหมือนที่ผมเจอแล้วผมก็ลังเลเหมือนกันว่า
บทความว่าไงอ่ะ
อย่าบังคับให้ลูกไหว้
บทอย่าบังคับให้ลูกไหว้ใครให้เขาไหว้โดยที่เขารู้สึกอยากไหว้เอง
โอ้
ในวันนั้นที่เราอ่านเจอเรารู้สึกว่า
เมื่อไหร่เขาจะอยากไหว้อ่ะ
เออหรือว่า
แล้วเขาจะอยากไหว้ใครอ่ะ
มันทำให้เราแบบลังเลเหมือนกันหรือว่าเราจะไม่จำเป็นจะต้องสอนลูกดีแต่สุดท้ายแล้วอะเราก็กลับมาทาง
พี่จะบอกอย่างนี้ค่ะว่าตอนนี้ในโซเชียลมีเดียมันมีบทความพวกนี้ออกมาเยอะมาก
อืมอืมอืม
แล้วก็ใครก็ไม่รู้ด้วยนี่วิจารณญาณของการเสพข้อมูลหนึ่งเขาเป็นใครคนที่
เราก็เลือกหยิบ อืม
อา
พูดคนนั้นเป็นใครแล้วสิ่งที่ทำนั้นมีประโยชน์ข้อดีข้อเสียอย่างไรแล้วเรา
อือฮึ
อืม
ค่อยเลือกมันมาใช้
อืมอืม
อืมเราต้องเลือก
ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราไม่รู้ว่าเป็นใครสมมุติเราไม่รู้เนาะว่าเป็นใคร
อืม
แล้วเราถามว่าเรารอให้เขาไหว้เอง
อืม
เมื่อไหร่เขาจะไหว้เอง
อืม
โดยที่ไม่มีใครสั่งสอน สอง
อืม
จนกว่าเขาจะอยากไหว้แล้วเขาจะอยากไหว้ใคร
อืม
ในเมื่อเราไม่ได้เคยสอนเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่จะบอกว่าทำไมมนุษย์ต้องติดอยู่กับพ่อแม่25ปี
อืม
เราติดอยู่กับพ่อแม่เรานานมากเลยนะเพราะเราไม่ใช่สิงโตเราไปหาอาหารกินตามธรรมชาติไม่ได้เราต้องมีวัฒนธรรมเรามีวิวัฒนาการเรามีพัฒนาการ
อื
เรามี
ม
วัฒนธรรมประเพณีที่ต้องสืบทอดรุ่นต่อรุ่นสังเกตไหมนั่นแปลว่าเขาให้ลูกติดกับเราไม่ใช่แค่ให้อาหารลูกแต่เราต้องสั่งสอนขัดเกลา
อืม
ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจสอนให้เขาเป็นคนดีนั่นเป็นบทบาทหน้าที่สำคัญของพ่อแม่
อืม
และหลายๆครั้งที่พี่รู้สึกว่า pain point บางอย่างที่เราทำไม่ได้เราก็จะทำแบบนี้รอให้เขาพร้อมและไม่จำเป็นต้องทำแต่พี่กำลังจะบอกคุณว่า
อืม อืมอืม
ระหว่างเด็กที่รอให้พร้อมกับเด็กที่ทำตั้งแต่เด็กระหว่างที่เขาทำไปเรื่อยๆเขาจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเมื่อเขาเก่งขึ้นเรื่อยๆโอกาสเป็นของเขามากขึ้นเรื่อยๆพีเจจะได้รับโอกาสเร็วกว่าเด็กคนอื่นพีเจว่าตั้งแต่2
อืม
ขวบ 1 ขวบเขาน่ารักตั้งแต่ต้น ถูกไหมคะแต่กับเด็ก8 ขวบยังไม่อยากไหว้อะ แล้วคิดว่าเด็กที่ไม่เคยทำเขาจะอยากทำหรอเพราะสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ไม่ได้เรื่องง่ายและถ้าเราเข้าใจธรรมชาติเด็กเด็กจะไม่ทำสิ่งที่ยาก
อืม อืม
อืม
อืม
เขาจะทำสิ่งที่ง่ายการไหว้เป็นเรื่องยากนะ
อืม
อืม
อืมมันต้องเอายกขึ้นมานะอ่ะใช่ไหม
เพราะการไหว้ เป็นความฉลาดระดับหนึ่งเลยนะ
อ่า
ถูกไหมอ่ะเขาเจอคนปุ๊บความฉลาดในการเอาตัวรอด
อ่า
เขาเจอคนเผชิญหน้ากับปัญหาคนคือปัญหา อ่ะอย่างนี้พีเจไปเจอพี่ชอต
อืม
เขาเจอพี่ชอต แต่ถ้าพีเจไหว้พีเจจะได้โอกาส
อืม
ถูกไหมพี่ชอตจะคุยด้วยกับเด็กอีกคนนึงเจอหน้าพี่ชอตปุ๊บ ไม่พร้อมไม่ไหว้
อืม
มันเป็นความฉลาดระดับหนึ่งที่จะจัดการกับ situation ข้างหน้าสถานการณ์ข้างหน้าเราเรียกมันว่าความฉลาดเด็กฉลาดกับเด็กเรียนเก่งคนละเรื่องกันนะแต่เด็กคนนี้เอาตัวรอดได้ละพี่ชอตจะเอาขนมให้พีเจทันทีกับเด็กอีกคนนึงเจอพี่ชอตแล้วเฉยๆถ้าเด็กคนนี้
อื ม อืม
เกลครับ
ครับถ้าเด็กคนนี้ครับผมถ้าเด็กคนนี้กำลังประสบภัยก็ไม่รอด นั้นเรากำลังจะบอกว่า
อืม
มันไม่ได้ยากที่จะสอนแต่ไม่ใช่หมายความว่าพอเราทำไม่เป็นแล้วเราก็งั้นก็ยอมรับมัน
อืม
พี่ว่าเด็กมีเวลาที่จะพัฒนาได้แต่พ่อแม่ต้องสอนเป็นและพ่อแม่ต้องเห็นว่ามันสำคัญ
อืม
และคำถามก็คือคุณส่งลูกไปโรงเรียนแพงๆเพื่อ แต่คุณไม่สอนอะไรเขาเลยและสิ่งที่คุณจะสอนจริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนคุณต้องเตรียมเขาไปก่อน
อืม
เพื่อพอไปโรงเรียนเขาก็จะพร้อมสำหรับการเรียนรู้โอเคค่ะวันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยแล้วรอบหน้า
ฮ่า
EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมารับชมกันในครั้งหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
EP นี้ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีรายละเอียดและเนื้อหาที่น่าสนใจต่ออีกเยอะเลย ท่านสามารถรับชมเนื้อหานี้ต่อในรูปแบบ uncut ยาวๆเต็มอิ่มได้ แค่เพียงกดลิงก์ใต้คลิป และสมัครสมาชิกบ้านพี่เกลเพียงเดือนละ 450 บาท ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ พร้อมแล้วสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ